ว่าผู้บังคับบัญชาลงโทษรุนแรงอ่ะ
อ่า
มันไม่ได้ผิดวินัยทหารผิดวินัยข้าราชการนะ
อ่า ครับ
ต้องติดคุกครับ
โอเค
ไอ้คนที่ล้วงลูกไปนะก็ผิดด้วยคนที่ไอ้คนล้วงลูกไปก็ผิดด้วยครับ
ครับครับโอเคตอบนะตอบตามภาษาผมนะ ไม่ใช่ข้อบทกฎหมายของผมเนี่ย เอาอย่างนี้ก่อนจะเป็นไอ้ทวินเนี่ย สมัยก่อนทวินจะมาคือใคร ที่นายกสมัครตั้ง พลโท สุรพลใช่ไหมเผื่อนอัยกา สมัครตั้งมา อยู่มาสมัยนายกสมชายก็ยังอยู่แต่พอไอ้หาไอ้นรกนั้นมาเป็นนายกมันปลดออกมันบอกว่าคนของสมัคร มันปลดได้ ไอ้หาพอมันปลดคนของกูได้นายกยิ่งลักษณ์มาเป็นรัฐบาลผมถามว่าถ้าหอกข้างแคร่มันอยู่นี่จะทำงานมีความสุขไหมล่ะ ก็ไม่มีความสุขผมสมมติผมเป็นตัวใหญ่สักนิดนึงเป็นนายก ผมเป็นนายกเนี่ย อ้าวคนนี้มาอยู่ข้างขวาคนเก่ามาอยู่ข้างผมผมไว้ใจได้ไหมผมก็ไม่ไว้ใจผมก็ต้องเลือกคุณเล็กมาอยู่กับผม ต้องเลือกเสลภูมิต้องเอาน้องพีมา ผมถึงจะทำงานมีความสุขใช่ไหมเพราะฉะนั้นมันผิดที่ผมเหรอในเมื่อมึงปลดคนของกูเวลากูมากูก็ต้องปลดคนของมึงไป ใช่ไหม
จัดการมันเคลียร์มันทิ้งไปซะเลยช่วยกันหน่อยครับ
ก็เราอย่างนี้ไงมันไอ้ทวินเปลี่ยนหอยเปลี่ยนหาเหวอะไรนี่นะมันไม่ใช่เก้าอี้จะหยิบโยนถ้าเป็นเก้าอี้แล้วไม่ต้องรอนายกหยิบโยนแล้วผมจะเตะแม่งไม่กระเด็นไปเลย แต่นี่มันเป็นคนไง
ต้องพวกเราเนี่ย
แล้ว เพราะฉะนั้นพอเป็นคนมันเอากฎหมายว่าที่ผมไม่ได้เรียกว่ากฎหมายหรอกไอ้ศาลปกครอง มันว่าที่ศาลที่เขาตั้งขึ้นมาโดยเฉพาะการ
ว่าที่ศาลใช่ไหม
ว่าที่ศาลปกครอง
ไม่ใช่ศาลจริง
เอามาว่าที่ศาลปกครองมาปลด มายกเลิกคำสั่งนายกผมถามว่านายกน่ะเขาบริหารงานเขาเป็นนายกรัฐมนตรีถ้าไม่มีสิทธิ์สั่งข้าราชการแล้วเป็นนายกทำไมอ่ะ ทำงานได้ไหมล่ะ นายกยอมอยู่อย่างเดียวคือสั่งน้ำไม่ได้เท่านั้นแหละ คราวที่แล้วสั่งน้ำไม่ได้น้ำมันถึงท่วม ถ้าแกสั่งน้ำได้นะ มันก็ไม่ท่วม
ก็
นี่แกไม่มีสิทธิ์ไปปิดวาล์ว
ขออนุญาตนะเพราะว่า เราก็รู้นายกทำอะไรไม่ได้ถึงเกิดพวกเราขึ้นมานี่ครับ
ใช่ไหม
ถ้านายกทำงานได้ปกติพวกเราก็ไม่เกิดใช่ไหมฮะ
ก็ต้องเข้าใจนะเราอยู่ระบบอย่างนี้
ใช่
เป็นที่รู้กัน บางอย่างก็ทำได้ที่มันไม่เหลือบากว่าแรงที่ไอ้พวกหานั่นบอกว่าไม่ล้ำหน้ากูกูก็เฉยๆซะบ้างแต่ที่ทำมันบอกว่าทุกเรื่องทำไม่ได้เราก็ต้องยอมนะวะ
แต่นี่เวลามันเนิ่นนานนะครับ 6-7 ปีนะครับ
มันก็ต้องเป็นอย่างนี้มันเป็นอย่างนี้มาก่อนแต่ต่อไปนี้
ไลน์นะครับ
ถ้าสมมุติว่าพวกเราทั้งหลายแหละที่อยู่ตรงเนี้ย ช่วยกันผลักช่วยกันดันว่ากฎหมายรัฐธรรมนูญปี50เนี่ย ต้องเอาตัวอย่างสสเพื่อไทย312คน ที่บอกว่าอารยะกดขืนกูไม่ตามมึงแล้ว
นั่นแหละ
ทีนี้นั่นคือตัวอย่างหนึ่ง ถ้าทั้งประเทศต่อไปนี้กูไม่เอาตามกฎหมายรัฐธรรมนูญเลือกตั้งซ่อมกูไม่เลือก อะไรกูไม่เอาแอนตี้แม่มเลยมึงปลดกูก็จะเข้าสภาเอาอย่างนี้สิแล้วเราจะชนะ แต่ทีนี้ มันเป็นอย่างนี้พอเขาบอกว่ากฎโจรทุกคนบอกนี่กฎโจรกฎโจรมึงก็อย่าทำตามโจรสิวะ ผมถามว่าสสเพื่อไทยเกือบ300คนเนี่ยลาออกแม่มทั้งสภาทั้งพรรคได้ไหม ลาออกกูไม่เลือกกูไม่ยอมไม่ทำตามกฎหมาย50ถามว่ามึงต้องร่างไหมล่ะต้องเปลี่ยนไหมต้องเปลี่ยนแต่ที่ของเราเนี่ยต้องยอมรับว่าพวกกิเลสหนาก็มี ไอ้พวกไม่เคยเป็นแล้วก็ไม่อยากลุกก็มีเพราะฉะนั้นถ้า200กว่าคน300คนของเพื่อไทยนะ กูออกทั้งหมดแล้วจะไม่เลือกตั้งมึงกฎหมายแล้วกูต้านแบบพรรคประชาธิปัตย์ต้านนายกทักษิณจำได้ไปสงขลา พวกไอ้เสนเฮียนั่นน่ะที่ไปต่อต้านแม่คนขึ้นศาลากลางสมัคร ทำไมมันต่อต้านได้ต้องยกเลิกและต้องตึงถึงปฏิวัติอ่ะ นั่นมันถือชนะนะ มันต่อต้านเราชนะ นั่นเราลองลุกมันแบบนั้นมั่งที่ถามว่าถ้าลุกแบบนั้นเราก็ชนะ แล้วไอ้ถวิลเปลี่ยนสีก็ไม่กล้าเด้งไอ้เหี้ยนี่พูดกวนตีนด้วย มันบอกว่ามันจะไม่ไปไหนแล้วจะอยู่ตายอยู่ตรงเนี้ยไอ้จัดก่อนจะมานี่มึงอยู่ตรงไหนล่ะไอ้ห่า ใช่ไหม ก่อนจะมาอยู่สมชมึงอยู่ไหนมึงเป็นหมาขี้เรื้อนซุกอยู่ใต้บันไดไหนพอเวลานี้ทำเป็นว่ากูรักชาติบ้านเมืองจะไม่ไปไหนละ ใช่ไหมเพราะฉะนั้นป๋าขอบคุณที่พูดอย่างนี้เป็นประเด็นให้ผมได้พูดนะไม่ต้องกลัวนะ ไม่ต้องกลัวนับจากวันนี้ประสานกันทั้งหลายแหละ ถ้าอยากให้ไอ้ชวนไอ้ทาลินติดคุกมากันเยอะๆมากันเยอะๆเบียดเสียดเข้าไว้ โทแค่นั้นเองเดี๋ยวก็ลุกครับขอบคุณมากครับ
ค่ะ ขอบคุณค่ะแม่นะคะอาจารย์ชนะศึกทำเป็นเมื่อสมัยก่อนยุคหินนะคะไม่มีอะไรนะคะเอาหินมาสีกัน <laughs> ให้พกตะเกียบอย่างงี้พกไม้จิ้มฟันดีกว่านะคะไม้จิ้มฟัน นะคะพอเราโมโหมาแล้วก็เอาไม้จิ้มฟันมาแคะฟัน <laughs> แล้วก็ดีดขี้ฟันใส่หน้ามัน <laughs> รับรองมันสลบแน่ <laughs> นะคะแม่อะไรค่ะมีใครจะถามอะไรอีกไหมคะมีไหมคะ ไม่มีนะคะไม่มีก็เดี๋ยวจะให้อาจารย์หวานนะคะค่ะถามเอง
ก็โอกาสที่พี่เล็กบ้านดอนนะคะ ท่าน ค่ะ เดี๋ยวต้องมีร้องเพลงนะคะ <laughs> คุณลุงบอกว่าไม่ร้องเพลงหลายครั้งแล้วนะคะค่ะก็แหมมาตรงนี้แล้วต้องให้เปิดใจซะหน่อยนะคะว่า วันนี้เราพูดกันหลายประเด็นโดยเฉพาะอย่างยิ่งการประสานร่วมมือกันนะคะระหว่างกลุ่มต่างๆนะคะก็อยากจะให้พี่เล็กนะคะช่วยพูดถึงวิสัยทัศน์ของภปช.สักนิดนึงว่าภปช.นะคะชื่ออาจจะยังไม่ค่อยคุ้นหูนะคะเพราะว่าภารกิจแรกนะคะไปอยู่ที่หน้าปปช.กี่วันนะคะพี่เล็ก3 วันเท่านั้นนะคะเป็นการไป ทดลองสำรวจพื้นที่เท่านั้นเองนะคะแต่ว่า เมื่อกี้นี้บอกมาแว่วๆแล้วใช่ไหมคะว่าจะต้อง สู้กันอย่างจริงๆจังๆต่อไปอย่างแน่นอนนะคะแล้วเราขณะนี้คนเสื้อแดงมีมากมายหลายกลุ่มเหลือเกินนะคะภารกิจบางทีก็ค่อนข้างใกล้เคียงกันนะเพราะว่าทุกคนต่างเห็นประเด็นของความอยุติธรรมในสังคมไทยเห็นว่าอำนาจตุลาการนะคะที่ไปปรากฏตัวเป็นองค์กรประเภทต่างๆบ้างก็เป็นองค์กรอิสระมาใช้ชื่อคำว่าศาลเป็นศาลแต่ทำตัวเหมือนองค์กรอิสระอะไรต่างๆเหล่านี้สับสนวุ่นวายไปหมดนะคะแต่ว่าทั้งหมดนี้เราเห็นแล้วว่าถ้าตุลาการพิวัตรนะคะยังเรืองอำนาจอยู่ประชาชนก็ไม่สามารถจะได้ประชาธิปไตยที่สมบูรณ์ได้กลุ่มต่างๆก็เกิดขึ้นมากมายภปช.ก็เป็นอีกกลุ่มหนึ่งนะคะทั้งพี่เล็กเองก็เป็นผู้อำนวยการของสถานีวิทยุมหาชนคนไทยหัวใจเดียวกันด้วยจะทำงานร่วมกันยังไงระหว่างกลุ่มต่างๆค่ะเชิญพี่เล็กค่ะ
ครับพี่น้องครับ ในคำถามนะครับของอาจารย์หวานนะครับผมคิดว่า ทางพี่น้องประชาชนนะครับที่ก็ต้องการคำตอบนะครับเหมือนกันนี่แหละนะฮะ คือตรงนี้นะครับผมจะไม่พูดอะไรมากนะในกรณีของภาคีพลังประชาชนเนี่ยนะครับเอาแค่สั้นๆนะครับแต่ความชัดเจนเนี่ยมันจะมีอยู่ในตัวนะครับของการขับเคลื่อน คือจุดยืนนะครับจุดยืนรวมการนะครับเราบอกแล้วนะครับว่าเราจะเดินเคียงคู่กับพี่น้องประชาชนนะครับเพื่อที่จะสร้างบ้านนี้เมืองนี้นะครับให้เป็นประชาธิปไตยให้จงได้ครับพี่น้องครับนี่คือสิ่งที่ภาคีพลังประชาชนนะครับเราต้องการที่จะทำในส่วนตรงนี้เพราะตัวตั้งนั้นนะครับผลประโยชน์นั่นคือประชาชนนะครับไม่ว่าจะเป็นใครก็แล้วแต่นะครับส่วนการขับเคลื่อนของเรานั้นนะครับเราเปิดกว้าง ใครที่มีแนวทางหรือมียุทธศาสตร์นะครับทางเดียวกันเนี่ย ตามเป้าหมายที่เราวางไว้หรืออุดมการณ์หรือจุดยืนเนี่ยก็สามารถที่จะร่วมงานกับเราได้ นะครับโดยที่ไม่ได้มาหวังนะครับในเรื่องของผลประโยชน์หรืออำนาจอะไรเนี่ยขอให้ทำงานนะครับนึกถึงประชาชนอย่างเดียวเนี่ยสามารถที่จะรวมแล้วก็เดินหน้าร่วมกันไปได้เลยนะครับ ครับพี่น้องครับอย่างที่เราบอกมานะครับว่า ปัญหานะครับทุกปัญหาที่มันเกิดขึ้นเนี่ย มันก็เกิดจากการรัฐประหารนะครับแล้วก็มามีการ ตั้ง นะครับแล้วก็เขียนรัฐธรรมนูญ นะครับถามว่าเพื่ออะไร เพื่อที่จะทำลายหรือทำลาย โดยเฉพาะนะครับ นักประชาธิปไตยนะครับที่เราขับเคลื่อนกันอยู่นี่แหละ ไม่ได้เพียงหวังอะไรเลยนะครับ เพียงหวังเพื่อที่จะ ดูแลนะครับปกป้องสถานะหรือผลประโยชน์ของเขาที่เขาเคยครอบงำ นะครับหรือว่ากดขี่นะครับพี่น้องประชาชนมาอย่างยาวนานเนี่ยนะครับตรงนี้ผมคิดว่าพี่น้องประชาชนวันนี้ก้าวหน้ามาก ถามว่าวันนี้นะครับไม่ว่าจะเป็นฝั่งไหนไม่ว่าจะเป็นนักการเมืองหรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ยวันนี้เขากลัวครับอำนาจของประชาชนโดยเฉพาะประชาชนนะครับอำนาจคนเสื้อแดงนี่แหละวันนี้ท่านแข็งแกร่งมาก นะท่านรู้ทุกอย่างนะครับ เพียงแต่วันนี้เนี่ยเราจะรวมพลังกันอย่างไรจะทำกันแบบไหน และในส่วนของ ภาคีเครือข่ายนะครับของพลังประชาชนเนี่ยเดี๋ยวเราก็จะมีนะครับการประชุมกัน เพื่อที่จะสรุปนะครับว่าเราจะเปิดเวที พี่น้องครับ เวลานี้เนี่ยเราก็เห็นนะครับว่าคนกลุ่มนี้หน้าเดิมๆกันทั้งนั้นแม้มันจะเปลี่ยนชื่อนะเปลี่ยนชื่อขนาดไหนจะกี่กลุ่มกี่องค์กรอะไรก็แต่มันก็เป็นจารีตเก่านะครับพวกอนุรักษ์นิยมเก่านะครับทั้งนั้นเลยนะไม่มีการเปลี่ยนแปลงเลยนะครับฉะนั้นเนี่ยเราเห็นนะครับไม่ว่าจะเป็น ทางด้านรัฐสภานะครับพรรคผมต้องเรียกเลยนะครับว่าเป็นพรรคจังไรประเทศนะแดกทั่วไทยจังไรทั่วประเทศก็คือพรรคการเมืองนี้แหละนะมันมีมานานแล้วฮะมีมานานและจนถึงปัจจุบันเนี่ยนะเขาเปลี่ยนแปลงกันไปถึงไหนแล้วแต่พรรคดักดานพรรคนี้ก็ไม่เคยเปลี่ยนเลยนะหวังปล้นเขาอย่างเดียวมาด้วยการปล้นนะครับไม่มาด้วยจากประชาชนเลยแม้แต่นิดเดียวนะ พร้อมทั้งกลุ่มของพวกเขานะไม่ว่าจะเป็นหน้ากากอะไรของมันเนี่ยนะมันเปลี่ยนไปเรื่อยไม่รู้ว่าตอนนี้จะไปเปลี่ยนเป็นหน้ากากอะไรแล้ว แล้วก็ที่มันสมเพชมากที่สุดนะครับก็คือ ดาวแดง <laughs> แม้ถ้าอาจารย์ผมอยู่เนี่ยผมไม่รู้ว่าท่านอาจารย์จะว่าไงนะอาจารย์สุรชัยเนี่ยวันนี้นะครับโดยไม่ว่าจะเป็นเวียดนามนะไม่ว่าจะเป็นจีนเนี่ยวันนี้เขานั่งขำกันหมดนะเอ๊ะประเทศไทยทำไมมันถึงเป็นอย่างนี้นะนี่คือกลุ่มขบวนการนะครับเป็นขบวนการเดียวกันนะครับเพื่อที่จะล้มรัฐบาล ฉะนั้นครับพี่น้องครับภาคีพลังประชาชนเนี่ย เราต้องปกป้องนะต้องปกป้องรัฐบาลประชาธิปไตยนะครับที่มี ที่มานะครับจากอำนาจของประชาชนเนี่ยแม้มันจะไม่สมหวังนะครับใน 100% เนี่ยแต่ขบวนการเริ่มต้นของประชาธิปไตยก็คือการเลือกตั้งนะคือการเลือกตั้งมันยังดีกว่านะครับรัฐบาลที่มันมาจากเผด็จการนะครับด้วยการยึดอำนาจเราไม่สามารถที่จะตรวจสอบได้เลย พี่น้องดูนี่ครับว่าณวันนี้เนี่ยแม้เราเป็นรัฐบาลประชาธิปไตยเนี่ยบางครั้งเนี่ยเรายังตรวจสอบอะไรไม่ได้เลยนะไม่ได้เลยฉะนั้นนะครับ ทางภาคีเครือข่ายนะครับพลังประชาชนพร้อมกับพี่น้องนะครับผมสัญญาเลยนะครับว่าวันนี้เนี่ยผมจะขับเคลื่อนพร้อมกับพี่น้องประชาชนเอาอำนาจในส่วนตรงนั้นมาเป็นอำนาจของประชาชนให้ได้ครับพี่น้องครับ แล้วก็คอยติดตามนะครับว่าการประชุมนะครับมีรายละเอียดอย่างไรเนี่ยผมจะแจ้งให้กับพี่น้องประชาชนได้ทราบนะครับว่าเราจะตั้งเวทีที่ไหนนั่นคือการต่อต้านกบฏปกป้องรัฐบาลประชาธิปไตยครับพี่น้องครับขอบคุณมากครับพี่น้องครับ
ค่ะก็นี่แหละค่ะนะคะเสียงจากวิทยุชุมชนแล้วก็ต้องขอขอบคุณนะคะปัญญาหน้าศาลนะคะอาจารย์หวาและก็อาจารย์ไม้หนึ่งกอกุลทีนะคะแหมสโลแกนข้างหลังนะคะสวยงามมากยุบเลิกปปชนะคะคณะกรรมการป้องปกป้องอำมาตย์และปราบปรามประชาชนแห่งชาตินั่นแหละค่ะขอเชิญคุณต้น
เดี๋ยวจะขอเสริม <coughs> นิดนึงนะฮะที่คุณลุงถามนะฮะเมื่อกี้คุณลุงใช้คำว่าระเบียบสำนักนายกใช่ไหมฮะ ที่จริง การโยกย้ายถวิล เปลี่ยนสีเนี่ยหรือว่าไม่เปลี่ยนไม่เคยเปลี่ยนสีเลยก็ได้ ใช้พระราชบัญญัติว่าด้วยการบริหารราชการแผ่นดินนะครับซึ่งเป็นกฎหมาย เป็นเขาเรียกว่ากฎหมายสูงสุดเป็นเขาเรียกเป็นอาวุธของทางฝ่ายบริหารในการโยกย้ายข้าราชการทั้งปวง ทุกกระทรวงได้ทั้งหมดคืออำนาจอยู่ที่นายกนะครับการโยกย้ายเนี่ย ใช้พรบว่าด้วยการบริหารราชการแผ่นดินพุทธศักราช 2485 ที่ผมจะบอกว่าทำไม ใช้พระราชบัญญัติตัวนี้แล้วจริงๆถ้าอ่านในคำวินิจฉัยของศาลปกครองแล้วเนี่ยตัวศาลปกครองเองนั่นแหละ ที่เป็นใช้เขาเรียกว่า ผิดกระบวนการพิจารณาโดยก้าวเข้ามาในแดนของฝ่ายบริหาร เพราะว่าศาลปกครองไม่มีสิทธิ์เข้ามาก้าวก่าย ตัวพระราชบัญญัติซึ่งเป็นอาวุธโดยตรงของฝ่ายบริหารได้เลยนอกจากกรณีที่มีการลงโทษ ทางวินัยทางอะไรโดยไม่เป็นธรรมอย่างนี้ได้ครับ แต่แต่งตั้งโยกย้ายคำว่าแต่งตั้งโยกย้ายโดยไม่เป็นธรรมก็มีอยู่เป็นคำนิยามอยู่ว่าอะไรคือไม่เป็นธรรมอะไรคือไม่เป็นธรรม แต่ว่าในข้อเรียกร้องของถวิลเปลี่ยนสีเขาบอกว่าโยกย้ายไม่เป็นธรรมเนี่ยแต่ศาลปกครองไม่ได้ไปดูคำนิยาม แล้วก็จริงๆแล้วข้ามขั้นตอนถ้าเกิดไม่เป็นธรรมจริงๆจะต้องไปร้องกับคณะกรรมการข้าราชการพลเรือนก่อน นะฮะต้องร้องก่อนแต่เขาไม่ได้ร้องก่อนเขาเข้าไปที่ศาลปกครองเลย นะครับแล้วศาลปกครองก็วินิจฉัยว่าไปก้าวล่วงว่า ไปก้าวล่วงดุลพินิจของการโยกย้ายว่าทำเร็วเกินไป ซึ่งอันนี้เป็นการตัดสินใจเร็วหรือช้าในการโยกย้ายข้าราชการที่ฝ่ายบริหารเนี่ยศาลปกครองไม่มีอำนาจก้าวล่วงครับ กรณีอย่างเงี้ยเป็นปัญหาข้อกฎหมายซึ่งสามารถอุทธรณ์ไปยังศาลปกครองสูงสุดได้อันนี้ไม่ใช่ปัญหาข้อเท็จจริงนะฮะเป็นปัญหาข้อกฎหมายว่าศาลปกครองกลางเนี่ยไปก้าวล่วงกับพระราชบัญญัติซึ่งเป็นอำนาจโดยตรงของฝ่ายบริหารนะครับผมกราบเรียนอย่างนี้นะครับขอบคุณครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ ค่ะขอเชิญอาจารย์หวานแล้วกันนะคะค่ะ
ค่ะก็ขอยึดอำนาจจากพี่กุ้งนะคะ <laughs> ค่ะปรบมือดังๆนะคะให้กับภปช.ทุกท่านค่ะพี่น้องเราจะเดินเคียงข้างกันไปนะคะต่อสู้เพื่อประชาธิปไตยนะคะแน่นอนว่าขณะนี้แนวร่วมของพี่น้องประชาชนนั้นก็ขยายยิ่งใหญ่มากขึ้นมากขึ้นนะคะและก็ดิฉันเชื่อมั่นนะคะว่าการที่พวกเรามีความจริงใจในการต่อสู้นะคะเราย่อมที่จะแสดงให้กับพี่น้องประชาชนได้เห็นนะคะว่าการต่อสู้ของเรานั้นนะคะมีความมุ่งหวังในสิ่งที่เป็นประชาธิปไตยอย่างแท้จริงนะคะถึงแม้ว่าสิ่งที่เรากำลังช่วยกันสร้างนี้นะคะมันยากจริงๆหลังจากที่เรามานั่งฟังเรื่องข้อกฎหมายอะไรต่างๆแล้วก็คงจะเห็นนะคะว่ามันติดตันเพราะว่าทั้งในเรื่องของข้อกฎหมายเองและวัฒนธรรมองค์กร รวมทั้งบุคลากรนะคะตัวบุคคลที่มีการจัดวางมาไว้อย่างดีเพื่อปกป้องฝ่ายเดียวกันนะคะแต่ว่ากลับใช้อำนาจเดียวกันนั้นมาปราบปรามฝ่ายประชาชนนะคะเราจึงต้องยุบเลิกทุกองค์กรใช่ไหมคะพี่น้องที่ไม่ปกป้องประชาชนนะยุบเลิกทุกองค์กรที่มุ่งปราบปรามฝ่ายประชาชนฝ่ายประชาธิปไตยนะคะนี่ก็คือเจตนารมณ์ของพวกเรานะคะทั้งปฏิญญาหน้าศาลและภปช.วันนี้นะคะปรบมือดังๆค่ะให้กับภปช.ภาคีพลังประชาชนค่ะนะคะแล้วก็ขอเชิญพี่น้องค่ะ ปฏิญญาหน้าศาลมาร่วมกันร้องเพลง ค่ะ ความไม่เป็นธรรมนะคะในโอกาสที่ภปช.มาเยือนนะคะต้องจับร้องเพลงนะคะขอเชิญพี่น้องลุกขึ้นยืนนะคะมีเนื้อเพลงนะคะ
ค่ะเดี๋ยว
ค่ะขอเรียนเชิญนะคะ
แป๊บหนึ่งนะคะประชาสัมพันธ์นิดนึง
ประชาสัมพันธ์ค่ะ
ค่ะเดี๋ยววันเสาร์นี้นะคะ วันเสาร์ที่จะถึงนี้นะคะ วันที่ 15 นะคะ ก็จะมีการเสวนาของท่านอาจารย์หลาย ๆ ท่านนะคะ นักวิชาการก็มีอาจารย์ไม้หนึ่ง อาจารย์หวาน อาจารย์ตุ้ม อาจารย์วรพลนะคะ ที่คลื่น FM 103.90 เมกะเฮิรตซ์นะคะ ที่ลาดพร้าววังหิน 85 นะคะ ไปกันเยอะๆนะคะ ไปฟังอาจารย์บรรยายกัน แล้วก็เสวนาพูดคุย จะได้ความรู้และข้อมูลเยอะเลยนะคะ ค่ะ ไปให้กำลังใจกันก็แล้วกันนะคะ วันเสาร์นี้นะคะ
ค่ะ
ตั้งแต่บ่ายโมงเป็นต้นไป
อ๋อค่ะ
นะคะ
ค่ะ
3 โมงเย็น
อ๋อ3 โมงเย็น
นะคะบ่าย 3 โมงเย็นนะคะเป็นต้นไปค่ะ
ค่ะค่ะ ค่ะพี่น้องคะแล้วก็อย่าลืมนะคะคุณเซียนะคะการ์ตูนเซียซึ่งยืนเคียงข้างกับพี่น้องนักโทษการเมืองนะคะเรียกร้องให้ปล่อยนักโทษการเมืองเรียกร้องประชาธิปไตยปกป้องรัฐบาลที่มาจากประชาชนนะคะท่านล้มป่วยเข้าโรงพยาบาลนะคะบัดนี้ก็ได้ออกจากโรงพยาบาลแล้วแต่ว่าก็ยังมีอาการที่ต้องดูแลกันใกล้ชิดอยู่นะคะก็อยากจะให้พวกเรานั้นช่วยกันส่งกำลังใจด้วยการไปเขียนสมุดเยี่ยมซึ่งอยู่ที่โต๊ะด้านหลังนะคะรวมทั้งถ้าท่านใดมีกำลังทรัพย์นะคะซื้อ หนังสือรวมการ์ตูนเซียเก็บไว้นะคะ อาจจะกลายเป็นของหายากในไม่ช้านะคะเพราะว่าเรามีทั้งเล่ม2และเล่ม4นะคะ รายได้ทั้งหมดนะคะไม่มีการหักค่าใช้จ่ายนี้ก็จะได้ส่งมอบให้กับคุณเซียนะคะเพื่อใช้เป็นค่าใช้จ่ายในการดูแลรักษาตัวเองต่อไปนะคะแล้วก็เป็นกำลังใจนะคะว่าพวกเรานั้นชื่นชมเชื่อมั่นศรัทธานะคะในนักเขียนการ์ตูนนะคะที่อยู่เคียงข้างประชาชนนะคะมาเชิญพี่น้องนะคะมายืนด้านเดียวกันเลยนะคะเชิญเลยค่ะด้านนี้นะคะมาเยอะๆค่ะให้อบอุ่นเลยค่ะนะคะเราจะมาร้องเพลงด้วยกันค่ะ ต้นเสียงคือ <laughs> ต้นเสียงคือใครเนี่ยพี่กุ้งเลยแล้วกัน
ได้ค่ะ
ค่ะ ความไม่เป็นธรรมนะคะพี่น้องเปิดไปที่เนื้อเพลงของปฏิญญาหน้าศาลนะคะเพลงความไม่เป็นธรรมแต่งโดยคุณอดิศรเพียงเกตนะคะค่ะแล้ววันนี้นะคะเรามาร่วมกันร้องเพลงความไม่เป็นธรรมเพื่อยืนยันว่าเราต้องต่อสู้กับความยุติธรรมต่อไปค่ะ
ค่ะ ขึ้นเลยค่ะไม่ต้องมีดนตรีไหมคะ
ค่ะ ไม่ต้องมีดนตรีค่ะเอามีนะคะเอามีด้วยค่ะ <laughs> สุดยอดค่ะ
เราก็คลอกันไปนะคะ ก็ไม่เคยร้องเหมือนกันค่ะเป็นครั้งแรก
ความเป็นธรรม เมื่อไม่เป็นธรรมสังคมอยู่ได้อย่างไร เมื่อตราชู อ่อนไหว และแกว่งไกว โอ้หนอเมืองไทย ยังไม่มีกฎเกณฑ์ ขาวเป็นดำ อายุติธรรม มากมายหลายเหตุให้เห็น ใช้ตราชู ประหัตประหารก่อเวรประชาลำเค็ญเพราะไรเกณฑ์กติกา เมื่อไม่มีความเป็นธรรม สามัคคี ย่อมไม่มีมา ดัง ฟากฟ้า ไร้ดวงดารา อาณา มืดมัวทั่วไทย ความเป็นธรรม จะต้องเป็นธรรม คำจุนชาติไว้ ทั่วอาณา ความ ไทย จดจำใส่ใจ ให้มี ความยุติธรรม ฟังเพลงนี้แล้วนะคะ เนื้อหาทำนองนี่เข้ากันเลยนะคะ ไม่มีความเป็นธรรม สามัคคี ย่อมไม่มีมา ดังฟ้าฟ้า ในดวงดารา อาณา มืดมัวทั่วไทย ความเป็นธรรม จะต้องเป็นธรรม ค้ำจุนชาติไว้ ทั่วอาณา ความ ของไทย จดจำใส่ใจ ให้มีความยุติธรรม ทั่วอาณา ความ ของไทยจดจำใส่ใจ ให้มีความยุติธรรม
ยุติธรรม
ยุติ
ยุติธรรม
ยุติ
ยุติธรรม ปล่อยนักโทษการเมืองปล่อยนักโทษการเมืองปล่อยนักโทษการเมือง
ประชาชนจงเจริญ
จประชาชนจงเจริญประชาชนจงเจริญเนี่ยแหละค่ะพ่อแม่พี่น้องคะทุกเสียงนะคะมีคุณค่ามีความหมายพี่น้องประชาชนนะคะเสียงพี่น้องประชาชนนี่แหละค่ะจะเป็นอำนาจอันยิ่งใหญ่นะคะปลดปล่อยนักโทษการเมืองค่ะ
ค่ะอีกสักประเด็นหนึ่งก็แล้วกันนะคะยุบเลิกองค์กรอิสระใช่ไหมคะพี่น้องยุบเลิกองค์กรอิสระ ยุบเลิกองค์กรอิสระ ยุบเลิกองค์กรอิสระ ขอบพระคุณค่ะปรบมือดังๆให้กับทุกท่านค่ะ
แล้วพบกันนะคะวันเสาร์ที่ 15 นี้นะคะที่คลื่น FM 103.90 ลาดพร้าววังหิน 85 นะคะก็จะพบกับอาจารย์ไม้หนึ่งอาจารย์หวานอาจารย์ตุ้มอาจารย์วรพลนะคะแล้วอีกหลายๆท่านเลยนะคะแล้วเดี๋ยวพบกับเวทีนะคะต้านกบฏค่ะพิทักษ์รัฐบาลที่มาจากการเลือกตั้งค่ะพ่อแม่พี่น้องค่ะ
ค่ะ พบกันนะคะที่ 103.90 3 โมงวันเสาร์และวันอาทิตย์ที่ปฏิญญาหน้าศาลนะคะเช่นเคยในวันอาทิตย์หน้านะคะ แและอย่าลืมนะคะพี่น้องไปเยี่ยมพี่น้องของเราที่เรือนจำวันพุธ 9:30 น.ที่ทัณฑสถานหญิง วันศุกร์ที่เรือนจำพิเศษกรุงเทพรอบ 11 โมง 12 นาทีนะคะ 112 ของเราค่ะ และวันเสาร์ค่ะ วันเสาร์นี้นะคะ ไปช่วยกันชิมขาหมูอบเยอรมันของพี่แต้มแทมป้านะคะ ที่เรือนจำหลักสี่ค่ะ อย่าลืมนะคะ เราไม่ทอดทิ้งนักสู้ของพวกเรายังสู้กันอยู่หลังลูกกรงอธรรมค่ะ พบกับพวกเรานะคะ ทุกที่ที่เราจะต่อสู้กับความอยุติธรรมในสังคมไทยค่ะ ขอบพระคุณค่ะ ช่วยกันเก็บ